อีเวนต์ใหม่ ห้ามพลาด จี้เครื่องรางดาร์กพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว มีอะไรไปดู จี้เครื่องรางดาร์กลูกบอลทองโล่ในตำนาน S บวก อ่า ก็เหมือนบอลกับรองเท้าโล่รวมกัน เมื่อตกพื้นที่ของฉัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางสองเท่า โอกาส ห้าสิบถึง เอ่อ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลือกย้ายไปทางที่ต้องการของฉัน เมื่อตกพื้นที่ของฉัน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่สูงสุดสองครั้ง ดาร์ก เจ็ตแพ็กพิทักษ์ดรอป S บวก เมื่อตกแลนด์มาร์กในส่วนของฉัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์กทันที แล้วก็เคลื่อนย้ายไปยังที่ที่ต้องการ เป็นที่ว่างหรือที่ของตัวเอง เมื่อตกก่อสร้างโอเอ่อก่อสร้างแลนด์มาร์กโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งด่านตรวจที่ไหนก็ได้ อ่า ดาร์กปืนมาสวิต เมื่อทอยเต๋าโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลังและทอย ถ้าผ่านฝ่ายตรงข้ามจะเตะฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่ของตัวเองแบบสุ่ม ดาร์กถุงมือไททัน เมื่อตกก่อสร้างหรืออัปเกรดแลนด์มาร์คของตัวเองโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างหลุมดำ แล้วก็ติดตั้งฟองสบู่ ดาร์กหมวกสงกรานต์เพิ่มความควบคุมลูกเต๋าแม่นยำ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ่อ หลัง turn ที่สอง เพิ่มอีกห้าก็เป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีคำเตือน victory ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส เก้าสิบ กักขัง และก็ยกเลิกฝ่ายตรงข้าม สองครั้ง ดาร์กกับดักสไป เมื่อจบ turn ของตัวเอง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งกับดักสปริง เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทาง และย้ายไปยังพื้นที่ว่างที่สุด พื้นที่ว่างที่ใกล้ที่สุด สองครั้ง อืม เอ่อ ได้ดาร์กลูกบอลทองโล่รับ สองร้อย ได้ดาร์กเจ็ตแพ็กดรอปรับ หนึ่งร้อย ได้ดาร์กปืนมาสวิกรับ หนึ่งร้อย เพชร อ่ะ ไปดูหาอะไรบ้าง กิจกรรมไอเทม ดาร์กลูกบอลทองโล่ในตำนานหา มงกุฎแห่งความมืด สี่ชิ้น อ่า ดาร์กพิทักษ์ดรอปก็คือรองเท้าโล่ พิทักษ์ดรอปหาสี่ชิ้น S บวก ก็คือมงกุฎ ปืนมาสวิกก็หาสี่ชิ้น ถุงมือไททันหาสาม หมวกสงกรานต์หามงกุฎสามอัน กับดักสปริงหามงกุฎสามอัน มงกุฎหาได้จากตัวควบคุมด่านตรวจ A บวก สองอัน แล้วก็ถุงมือเวท สามอัน รางวัลพิเศษมีอะไรเอ่ย ทุกครั้งที่สะสมถุงมือเวทครบสามอัน มาสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิต S อ่า มีอะไรบ้าง บัตรเชิญ แพ็ค ดับเบิลวิง เขียนแบบเรือวับหมวกไทเทเนียม สปริงไดโนเสาร์ เขียนแบบไดเมนชั่น รถตำรวจกักขัง เขียนแบบผู้พิชิต อันนี้คือสะสมครบสามอันจะสุ่มได้หนึ่งครั้ง สูงสุดห้าครั้ง ป่ะ ไปสุ่มกัน เริ่มต้นมีอยู่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบสี่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวนะ จดไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เริ่มได้ ห้าสิบเพชรแรก เงียบ โอ้โห อ่ะ มาแล้ว ถุงมือเวท หนึ่งอัน จอยเกม A บวกยังไม่ออกเลยฮะ ไม่มีแสงวิ้งวิ้งมาให้ลุ้นด้วย ทำไม อ่ะ ไป ต่อไป เงียบสนิท ถุงมือเวทอันที่สอง อ่ะ ถุงมือเวทอันที่สาม จอยเกมมายากมาเย็นครับ อ่ะ คะแนน สุ่มคะแนน อ่ะ ถุงมือเวท รัวๆ ขอจอย A บวกสักอันสิ จากของฟรีเนี่ยได้ไหม ถุงมือเวท เกินแน่ๆ อื้อหือ ไปแล้ว หนึ่งพัน เพชร ยังไม่ได้เลย โอ้โห อื้อหือ ถามจริง มันยากมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ตัวมัน dark ใช่ไหม อ่ะ ลองเอาตัว dark มาหาสิ เช็ค ได้ถุงมือเวทมาห้าอัน หมดไปแล้ว เอ่อ กี่พันเนี่ย พันกว่าแล้ว พันสี่ เขาปิดกันยังไง สามสี่พันเนี่ย ถามจริง เฮ้ย โอ้โห มาแล้ว สองอัน ตัวควบคุมด่านตรวจก็คือจอยเกมนั่นเอง อ่า มาแล้ว สองอัน รัวๆ อืม คะแนนเต็ม ขออีกอันจากคะแนนเถอะ นะ ขอตัวควบคุมมาอีกอันนึง นิ่ง ไปต่อ เราต้องหา A บวกทั้งหมด แปด อันใช่ไหม อ่า อันที่สามมาแล้ว อันที่สี่ยังไม่มา มา โอ้โห อย่านิ่ง อย่านิ่ง ห่วย อืม ถุงมือเวท โอ้โห มาอันนึง ตัวควบคุม ตัวควบคุม อย่ามาหลอกล่อให้ดีใจโดยการออกสองอันในทีเดียวได้ไหม มา อืม จริงๆแค่เห็นแสงออกมาก็ดีใจแล้วนะ อย่างน้อยก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นบ้าง อื้อหือ อย่างน้อยก็มีแสงมาให้ลุ้นหน่อย มันยากไปเปล่า อ่า มาอีกอันแล้ว ตัวควบคุมดันตัว ครึ่งทางแล้ว ขอเบิ้ลเบิ้ลแบบเมื่อกี้อีกได้ไหม ออกทีเดียวสองอันน่ะ อือหือ ถุงมือน่าจะครบแล้วหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้นับจำนวนถุงมือเลย ต้องมีสักอันน่ะ ต้องมีสักอันเถอะ อ๋อหอ อะไรกันครับเนี่ย ยังขาดอีกครึ่งทางเลยนะ มันแพงไปไหม ขอ A บวกจากคะแนนอันหนึ่งแล้ว จอยเกม A บวก เอามา นิ่ง นิ่ง ไอ้มงกุฎแบบเมื่อกี้เนี่ย ขอเป็นมงกุฎ S เลยได้ไหม อ๋อฮะถุงมือ เงียบ ถุงมือ อ่า มาแล้ว ควบคุมด่านตรวจ อันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย แต่ยังขาดอยู่แน่นอน มาอีกสักอันสิ เดี๋ยวจะกลับไปเช็คว่ามันครบหรือยัง อ่ะเดี๋ยว อ๋อ ขาดถุงมือเวทอีกสอง แล้วก็ขาด ตั๋วควบคุมด่านตรวจอีก อ่ะ อีกสาม แต่ว่าเดี๋ยวไปขาจี้ก่อน ขอเช็คอีกที ตัวควบคุมอีกสาม ถุงมืออีกสอง โอเค ไปต่อ อ่ะ ถุงมือขาดอีกแค่หนึ่ง แต่อีกสามอันนี่แหละ ต้องหมดเท่าไหร่ ตอนนี้รู้สึกจุกๆแล้วนะ สี่พันกว่าแล้ว สี่พันห้าได้แล้วมั้ยเนี่ย อืม อย่างเงียบ เอ๊ะ เงียบ คะแนนของขวัญเต็มรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย มา โอ้โห เอาแสง A บวก ให้มันพอจะได้ลุ้นหน่อยได้ไหมเนี่ย ยังขาดอีกเยอะอยู่นะ สามอันเลยนะ อ้าว หมดแล้วเหรอ ไป ใจคอไม่ดีละ หมดเยอะเกินไปละ โอ้โห บ้าบอ อ่ะ ตัวคุมด่านตรวจ ขาดอีกสองอัน มาคู่เลยได้ไหม สองอัน อื้อหือ ยาก คนเพชรน้อยๆนี่แนะนำเลยนะ เก็บไว้อีเวนต์หน้าดีกว่า จะเข้าพันที่หกแล้ว หนักจริงๆ มา ว้าว มา ว้าว โอ้ย ตุ้มตุ้มต่อมต่อมเด้อ How to ปิดยังไงให้ไม่เกิน ห้าพัน ครับ หกพัน กว่าเข้าไปแล้ว และยังขาดอีกสอง อ่ะ ตัวควบคุมด่านตรวจ เดี๋ยวก่อน ครบหรือยัง ขาดอีกสอง ขาดอีกหนึ่งนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เจ็ดอัน ขาดอีกหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวมันทำร้ายด้วยการสุ่มคะแนนของขวัญแล้วออก ขอเปิดก่อนเลยละกัน ไป สลับกับคะแนนของขวัญไปเรื่อยๆนะ เมื่อครบหนึ่ง แล้วผมจะเปิดคะแนนของขวัญไปเรื่อยๆ ถุงมือนี่เกินแล้ว ไม่เอาแล้ว ขอจอยเกมอีกอันนึง standard มันต้อง หกเจ็ดพันตลอดเลยหรือไงเนี่ยเพชร ต่ออีเวนต์เนี่ย ต่อหนึ่งจี้ด้วยนะ อือหือ อืม อืม คะแนน นึกว่ามันจะแกล้งมาหาอีกอันหนึ่ง หมดไปเท่าไหร่กันนะ จาก สองหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบสี่ ขอคำนวณสักครู่นะฮะ สองหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบสี่ ลบกับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบสี่ สิริค่าเสียหายของอีเวนต์นี้ เท่ากับ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ เพชร โอ้ เกือบ เจ็ดพัน อ่ะ แลกมงกุฎมาก่อน ตรงนี้ห้ามไปแลกผิดเชียวนะ ปาดน้ำตาเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูกันว่าเราจะเลือกอะไรดี แต่สำหรับผมจะเอาดาร์กลูกบอลทองโล่แล้วกัน เพราะว่ายังไม่มี เลือกเป็นตัวนี้เลย ท่าดา อ่า ครบ แล้วก็มาสุ่มตรงนี้กันแล้วกัน ได้ห้าครั้ง มาดูสิเราอยากได้อะไร จริงๆอยากได้บัตรเชิญราชาที่ถูกเนรเทศ จะได้หรือเปล่า รถตำรวจโรเลต อือหือ อุปกรณ์เขียนแบบผู้พิชิต อ้อหอ รถตำรวจ มาทั้งกรมแล้วมั้ง สปริง ไม่ ไม่อยากได้ รถตำรวจ เจ็บใจ อ้าว อยู่ไหนเอ่ย โอเค ได้มาแล้ว ผมจะเอามาใส่แทน รองเท้าโล่ฮาโลวีนนะ เป็นบอลรองเท้านั่นเอง โอเค ทั้งหมดของอีเวนต์นี้มีการสุ่มจี้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ